สังเวยเลือดนองไหลตาย แก้มน้องน้ำตา ขอคืนชีวิตได้ ไหม เป็นความโหดร้ายที่แดนความศิวิไล ที่มีผู้คนมากมายล้มตายณที่แห่งนี้ เป็นความประสงค์ ของความใจสามเหลือที่ นับร้อยชีวิตจบลงตรงนี้ที่ราชประสงค์
เรียกพี่ ยังไหว ด้วยความเต็มใจไม่ต้องมาให้หมื่นห้า ก็หน้าตา ไม่มีริ้วรอยถึงไหวทยอยจะเลยขึ้น102 ปี ต้องระวังให้ดีตัวต่อ อย่าให้มันต่อยเส้นผมเหลือน้อยแล้วนะคุณพี่ ปล่อยให้ข้าวมันดังแสนมีก็ดีเหมือนกันอีก20,000 วันก็ชินไป เอง พ่อเคยบอกไว้ กินดองเมื่อไหร่รับรองอันใหญ่คือกอง ต้องสั่งจองโต๊ะจีน3,000 3 คืน 3 วันจัดงานกินเลี้ยงให้ฟรี แต่งกับนางไม่ต้องให้คอยอีโตเน็บหลัง ไม่ต้องสตางค์เพราะทำใจด
เชิญเลยเต้นรำได้นะครับออกขึ้นมาเต้นรำได้เลยครับ
ี
ใครอยากจะ ออกกำลังกายหรือออก
แต่ถ้าทิ้งน้องให้โซ
ดิ้งตรงไหนขึ้นมาดิ้นได้เลยนะครับ
กีไปมีเมียน้อยพ่อตามไปยิงท้ายถอยแน่นอน ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนจะดีได้ผล เราห่างเครื่องยกพลขึ้นเวทีนางลาลีเลิงลา หน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มชะไม้ชายตาพอทำงอยเหงาเดียวเจ้าภาพเขาว่า โยกซ้ายโยกขวาลบนี้สามชาเข้ามาร่วมวง
ของที่ระลึกของอาจารย์สุรชัย
ครับผมอยู่ด้านนี้ครับอยู่ด้านหน้าข้างต้นมะขามนี่นะครับ
ครับ มีเสื้อ มีเสื้อมีซีดี
มีหมวก
มีหมวกครับ
หนังสือ
ครับหนังสือครับ
นะครับ ท่านจะได้ความรู้แปลกๆใหม่ๆคนที่เกิดมารุ่นหลังไม่ทันอาจารย์นะครับ
ครับ
นะฮะอย่างผมเมื่อปีนี้เพิ่ง38พี่แป๊กอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ ผมก็ พอๆกันนะฮะ
เหลืออยู่ใช่ไหม เหลืออีก38ปีก็ครบ100นะครับ
ครับ
นะฮะช่วงต่อไปก็ขอเชิญฟังเพลงนะครับจากสาวเสื้อแดงนะครับจากหนุ่มหรือสาวสาวอ๋อสาวคุณน้องนะครับ
เอาละครับสาวเสื้อแดงที่ผู้ใดที่จะร้องเพลงนะครับที่อยากจะร้องเพลงเสียงดีๆนะครับเชิญติดต่อดีเจนะครับนะติดต่อดีเจว่าจะร้องเพลงอะไรตอนนี้ พบกับสาวเสื้อแดง แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเป็ด จากตลาดพลอยครับ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มีเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปิ่ม ทั่วโลกอาคารขนานนามไม่ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระอิ่มถึงความดีงาม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม พี่เสร็จนอก
พ
อันนี้พี่จันทบุรีพี่เที่ยวที่แล้วแกพูดแล้ว จันทร์ที่เที่ยวที่แล้วที่แกมาพูดนะ
พาไปลองผ่านกองชายนั้น แม่ ข้าเชิญเจ้าแต่พนังดวงใจ อนิจจาข้า พาไปลอยผ่านกล้องถ่ายหนัง เชิญจ้างแต่ขนังภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ของขยายขึ้นมา น้ำดาวเรืองหรือน้ำแววดาว สิ้นสนหมดวาวกลายเป็นข่าวกลับมา น้ำดาวเรืองขอให้หนุ่มแซวมา เออ เรียกมา ดาว ขอบคุณค่ะ
เสียงหวานๆนะครับ
ครับ นอกจากขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยแล้วยังโอ้โหพี่เสริม
ครับ ร้องเพลงเพราะด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอาจารย์ประสงค์มาแวบๆไปไหนนะครับ
นี่ ครับ
จ้าก็ขอเชิญอาจารย์ประสงค์สักนิดหน่อย
500 บาท แท้แท้แท้คนเดินพลอยกับช่างภาพช่างนักข่าวรุมกินก็เยอะแยะหมดเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะน้ำใจของคนจันทบุรีครับ
ไม่เป็นไรครับผ่านไปแล้ว เลี้ยงเศรษฐีทันทีหนึ่ง
เรื่องเล็กน้อย
เล็กน้อยครับพูดเล่นนะครับ
คิดใจนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ขอเชิญนักร้องท่านต่อไปครับใครครับอ๋อคุณมิ้นนะอ๋อคุณมิ้นนักร้องรูปหล่อเสียงดีอนาคตผมจะเอาไปอัดนะเนี่ย ผมจะไปอัด
ครับ ก็อย่าลืมนะครับ
นี่มันเขตวัด เขตอารามอภัยทาน ยังต้องการล่าสังหารชีวิต คน มี ร้อน หวังมาทุกชน พึ่งเย็น มาจุราชไม่เว้น ใครลา เก็บ ยิงจากเบื้อง บน น้องเก็บสาวพยาบาลก็โดนยิงวายปลานชั่วสามานเหลือทน เยี่ยมเป็นคนทั่วไป นี่คือเมืองพุทธ ที่ชาวโลกเข้าใจ คำสั่งใคร ถึงใน วัด วา ทักษิณ แล้วแผ่นดิน ไม่ปน เลือดไทยรักไทยเชิดได้ ทุกคน เหน็ดเหนื่อยเพียงใดหญิงและชายไม่บนไม่เคยทำที่คน บนถนนการ เงิน30 บาทสามารถรักษาโรค คนจนมีโชค โรคใช้เงิน